ดีครับ
สวัสดีค่ะพวกเราโซลาโซลาค่ะ
สวัสดีค่ะ ยามิยามิค่ะ
โซล่าโซล่ากันอย่างนี้ อ่ะแนะนำตัวนิดนึง
ก็พวกเราเป็นตัวแทนจากค่ายแคสรุนะคะ ก็เป็นวงโซลาโซลากับยามิยามิค่ะ ก็แนะนำตัวทีละคนเลยเอาฝั่งยามิยามิก็อ้าว
ฝั่งนู้น อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวอ้าวงั้นเริ่มจากพี่ก่อน
อ่ะฝั่งนี้ก่อนกันฝั่งนี้ฝั่งนี้
สวัสดีค่ะ Jane Sora Sora สีน้ำเงินค่ะ
สวัสดีค่ะ Pin Sora Sora ค่ะ สีเขียวค่ะ
สวัสดีค่ะ ยามิยามิสีชมพู Eri ค่ะ
สวัสดีค่ะ Xiu Zhen Yami Yami สีขาวค่ะ
ครับเป็นครั้งนี้เราร่วมงานเป็นครั้งแรกหรือเปล่าหรือว่าเคยมาแล้ว
ถ้าทางโซลาโซลาเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ กับยามิยามิเป็นครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกค่ะ
แล้วเราจะบอกอะไรเขาไหมเราเป็นครั้งที่สองแล้ว
อายา
เฮ้ย
ฝากซะหน่อย
โอ้ยจะบอกว่าเวทีก็เป็นเวทีที่ใหญ่มากค่ะ คนดูก็เยอะมาก ก็สำหรับยามิชิลๆอยู่แล้ว ขึ้นเวทีบ่อยแล้วก็ไม่ตื่นเต้นแล้วแหละระดับนี้ใช่ไหม
เอ้ยก็พูดไป
<laughs>
ตื่นเต้นต้องตื่นเต้นนิดนึง
ใช่
เพราะว่าเป็นเวทีใหญ่ๆค่ะแบบว่า
ใช่เป็นเวทีที่ใหญ่มากเลยเนาะงานนี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จัดที่ไอคอนสยามด้วย
ใช่ไม่เคยเลยพวกหนูไม่เคยมาขึ้นที่ไอคอนสยามเลยค่ะ
แล้วความพิเศษของครั้งที่สองของเราจะมีอะไรเป็นพิเศษบ้าง
ครั้งที่สองก็อย่างครั้งแรกเรามีแค่4ซิงเกิลใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามีถึง7ซิงเกิลแล้วค่ะ ทุกคนก็บอกเลยว่า setlist ของพวกเราโซลาโซลาคือเต็มอิ่มแน่นอนค่ะ ใช่แล้วทางยามิยามิเห็นว่า
แล้วของเราครั้งแรกล่ะว่ายังไงเป็นไงตื่นเต้นไหมแล้วจะมีอะไรเตรียมงานของวันนี้บ้าง
ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากมาก ค่ะก็พวกหนูนะคะ ก็เตรียมจะเปิดซิงเกิลที่ 3 นะคะ ซึ่งจะเอามาโชว์ในภายในงานนี้ด้วยค่ะ เป็นซิงเกิลที่ ขนกันมาแบบ
จัดเต็ม
จัดเต็ม เป็นยังไงมันเป็นแบบ สื่อจริง
เป็นซิงเกิลที่แสดงถึงความหนักแน่นกล้าหาญแล้วก็ไปลุยไปด้วยกัน
ใช่
ประมาณนั้นค่ะ
spoil ประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากมาดูก็ต้องมารับชมที่งานนะคะ
เย
แล้วเราจะลองแบบintroduce
่
ซิงเกิลให้เราฟังนิดหน่อย
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยอันนี้
ได้หรือเปล่
โอ้ย
ได้ไหมนะคะ
า ยังไม่ได้ debut อ๋อโอเค ถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะได้ดูเพลงในวันนั้น นะครับแล้วนอกจากนี้เรามีในทีมเรามีอีกไหมที่ว่าเราจะมาโชว์ ในค่ายเดียวกันมีไหมมีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีแค่สองวง
อ๋อครับแล้วยังไงเราจะต้องเตรียมซ้อมเต้นซ้อมอะไรให้เรียบร้อยก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็พวกเราก็ต้องฝึกซ้อมกันทุกวันเพราะว่างานใหญ่ด้วยก็ ต้องหนักนิดนึงเต็มที่ใช่ค่ะ
อยากทำออกมาให้ได้ดีที่สุดค่ะ
แล้วไงเสื้อผ้าเตรียมไว้แล้ว
อุ้ยเตรียมมาแล้วค่ะ
จะไปโชว์
หุย ยังไม่เคยเห็นของยามิแต่ว่าโซล่าน่าจะเป็นชุดนี้ค่ะเพราะเป็นชุดซิงเกิลล่าสุดของพวกเราที่เพิ่งผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้ว
ถ้างั้นซิงเกิลของเราเราก็
ใช่
introduce ได้ที่
เอ้ย
เอ้ยเชิญเลย เอาเลย
อ่ะช่วยกันค่ะ อ่ะนะหนึ่งสองสามหากเธอลองแงนมองขึ้นจากตรงนี้ไปยังบนฟ้า แต่ละวันและช่วงเวลาอาจมองเห็นภาพที่ต่างกันไป แต่เมฆก้อนนี้ก็ยังคงเป็นอย่างเดิมไม่ว่าวันไหน ต่อให้แม้จะนานเท่าไร ตัวของฉันก็ยังเป็นฉันไม่เคยจะเปลี่ยน ขอบคุณค่ะ
อ่า
เพราะมากเพราะมาก
มีท่าเต้นด้วยฝั่งนี้สุดยอดมาก
เออ
แอบซ้อมมา
อ๋อครับแล้วยังไงเดี๋ยวเราจะได้ชมกันอ่ะฝากถึงแฟนๆว่าให้มาดูงานแล้วก็ติดตามเราด้วยครับผม
อยากพูดไหมคะ
เอาเลย
อยากพูดไหมคะ
เอา เก่งจัง
<laughs> เอามามา
อ่ะก็ทุกคนนะคะก็สามารถมาเชียร์ร่วมเชียร์ให้กำลังใจพวกเราได้นะคะ
เอาเลย
ในวันที่ 24 วันอาทิตย์นะคะ ที่ไอคอนสยามนี้เลยค่ะ
ค่ะก็ถ้าใครมาอยากมาดูพวกเราแบบเต็มอิ่มทั้ง Sora Sora แล้วก็ Yami Yami นะคะ ก็ฝากพวกเราด้วยนะคะ ก็อย่าลืมมาดูที่งาน Thai Japan Music Iconic Thai Japan Iconic Music Fest สิขอ <laughs> cut ค่ะ <laughs> ก็ถ้าใครอยากจะมาดูโชว์ของพวกเรานะคะ ทั้ง Sora Sora แล้วก็ Yami Yami แบบเต็มอิ่มนะคะ ตลอดทั้งวันก็มาดูพวกเราได้ที่งาน Thai Japan Iconic Music Fest นะคะ 2023 นะคะ อย่าลืมนะคะ
ครับแล้วก็ติดตามเพลงใหม่ของเราด้วยอ่ะช่องทางไหนก็เลย
ค่ะก็ฝากติดตามซิงเกิลใหม่ของพวกเรา Sora Sora นะคะ
ใช่
เพลงหากเธอลองแหงนมองขึ้นจากตรงนี้ไปยังบนฟ้านะคะ เป็นซิงเกิลที่ 7 ของพวกเราค่ะ ก็ถ้าอยากติดตามพวกเรานะคะ ก็ฝากทั้ง Facebook Instagram Twitter แล้วก็ TikTok Sora Sora _idol ได้เลยค่ะ
ค่ะส่วนพวกเรายามิยามินะคะเชิญเลย
ส่วนพวกเรายามิยามินะคะ ก็กำลังจะมีซิงเกิลใหม่คือซิงเกิลที่ 3 ชื่อเพลงว่าฮาจิมาริค่ะ ก็สำหรับใครท่านใดที่อยากติดตามพวกเรานะคะ ก็ติดตามได้ 4 ช่องทางค่ะ Facebook Instagram Twitter TikTok พิมพ์คำว่ายามิยามิไอดอลได้เลยค่ะ
แล้วเพลงใหม่ของเรานี่จะปล่อยวันไหนอะไรยังไงไหมหรือว่าเราจะได้โชว์ในงานนี้ก่อนแล้วเราได้ชม MV ทีหลังหรืออะไรยังไง
ค่ะของพวกหนูนะคะ ก็จะปล่อยกันครั้งแรกในวันที่ 10 นี้เลยค่ะ ใช
อ๋อ่
ก็จะเป็น ครั้งแรกๆเลยนะคะ ที่จะได้โชว์ในงานนี้ ใช่ก็ยังเป็นแบบความแบบสดใหม่มากๆฝากด้วยนะคะ
ถ้างั้นก็เชิญชวนให้เรา ฟังเพลงใหม่ที่ช่องทางของเราณวันไหนเอ่ยว่า
ก็อาจจะต้องขอฝากติดตามทางเพจยามิยามินะคะ เพื่อรายละเอียดในอนาคตนะคะ ฝากด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย